สวัสดีครับผม Newton Hunter นะครับวันนี้นิวจะมาแนะนำในเรื่องของการ run trend ใครที่ชื่นชอบนะครับในการ run ระยะ run trend นะครับในการถือระยะทองคำหลายพันจุดหลายหมื่นจุดเนี่ยวันนี้นิวจะมาแนะนำนะครับในการใช้เทคนิคก็คือการใช้เส้น moving average นะครับแล้วก็การใช้ stochastic oscillator หรือ sto นั่นเองสำหรับวันนี้ที่นิวจะแนะนำเนี่ยก็คือเราจะใช้แค่ 2 เครื่องมือนะครับแต่เป็น 2 เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆนิวเชื่อเลยว่าใครที่ฟังคลิปวิดีโอนี้จบเนี่ยสามารถนำไปใช้งานแล้วก็ถือระยะทองคำได้อย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยใครที่อยากถือระยะทองคำหลายพันจุดหลายหมื่นจุดนะครับหรืออยากปั้นพอร์ตตัวเองให้โตเป็นระดับ 10 เท่า 100 เท่านะครับวันนี้นิวจะมีเทคนิคมานำเสนอแล้วก็มาแนะนำให้กับทุกท่านเนาะ ในหน้าจอนะครับอันดับแรกเลยนะครับตรงนี้ให้ทุกท่านเนี่ยมา add ตัวของเครื่องมือก็คือ search คำว่า MA นะครับตรงนี้ได้เลยก็คือ moving average เนาะนะครับเสร็จแล้วอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเครื่องมือด้านล่างเนี่ยนะครับให้ทุกท่านเนี่ย search คำว่า STO นะครับหรือว่า stochastic กดเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วตั้งค่าตัวของเครื่องมือแรกนะครับตรงนี้ MA เนี่ยนะครับสามารถมาปรับสีได้นะครับแล้วก็input นะครับตรงนี้ให้ทุกท่านปรับตัวของ method ตรงนี้เป็น EMA นะครับก็คือ exponential moving average นะครับเราจะใช้ exponential นะครับตรงนี้เนาะก็กดคลิกเข้ามานะครับแล้วก็ระยะเนี่ยปรับเป็นตัวเลข 50 นิวจะบอกข้อดีอย่างหนึ่งของตัวเลขดังกล่าวนี้นะครับตัวเลขดังกล่าวนี้เป็น period 50 วันหรือว่าเป็นการคำนวณกราฟแท่งเทียนเนี่ยย้อนหลัง 50 แท่งนะครับถ้าเป็น time frame day นะก็คือ time frame day เนี่ยก็คือ 50 วันนะครับแต่ถ้าเป็น time frame ที่นิวอ้างอิง 4 ชั่วโมงเนี่ยก็คือ 50 แท่งนะครับหรือว่าคำนวณ 50 วันจะไม่ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเอามาใช้ในเรื่องของการดูแนวโน้มการอ้างอิงแนวโน้มนะครับหรือว่าจะใช้เป็นจุดเข้าได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนิวจะมาแนะนำทั้งหมดในวันนี้เนาะว่าเราจะใช้เส้น moving average เนี่ยในการดูแนวโน้มยังไงนะครับแล้วก็ใช้เป็นจุดเข้าตรงไหนนะครับตามแนวโน้ม run trend ยังไงนะครับเดี๋ยวนิวจะมาแนะนำให้นะครับแล้วก็เราจะใช้ควบคู่กับ Sto ตรงนี้นะครับให้ทุกท่านเนี่ย add มานะครับเสร็จแล้ว add มาแล้วมาตั้งค่าระยะก็คือตั้งเป็น period 9 วันนะครับ933 ตรงนี้เนาะจริงๆหลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้อง 9 วัน ค่า default ของเขาก็คือ 5 นะครับ 533 ใครที่อยากดูเรื่องของการใช้ Sto กับแนวรับแนวต้านเนี่ยก็ไปดูย้อนหลังได้นิวมีทำไว้อยู่ ก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่ามันต้องใช้กับ time frame ไหนอะไรยังไงเนาะนะครับสำหรับค่า 533 นะครับแต่วันนี้เป็น time frame ที่ 4 ชั่วโมงก็แนะนำเป็น 933 นะครับอาจจะ smooth ดู smooth ดูง่ายเนี่ยก็มาปรับตามนิวได้ตรงนี้ 933 นะครับปรับเสร็จแล้วนะครับมาปรับสีอะไรเงี้ยได้นะครับทุกท่านตรงนี้เนาะเผื่อมาให้มันสวยงามนะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับเราก็จะได้หน้าจอเป็นรูปแบบนี้ทีนี้นะครับในเรื่องของการ run ระยะการทำกำไรเนี่ยนะครับนิวจะเน้นที่ทองคำแล้วกันเนาะนะครับสำหรับทองคำเนี่ยนะครับถ้าทองเป็นแนวโน้มเมื่อไหร่นะครับนิวบอกเลยว่า ระยะที่เราจะถือหรือ run ระยะ Let Profit Run เนี่ยเกินหมื่นจุดแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นสาย run trend นะครับหรือชอบถือออเดอร์ข้ามวันข้ามสัปดาห์ข้ามเดือนนะครับอาจจะถือ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยนะครับอยากถือยาวๆเนี่ยวันนี้นิวจะมาแนะนำตรงนี้ให้นะครับก็คือเรียกว่าถือนะครับถือยาวๆกันไปเลยนะครับแล้วก็จะแนะนำเรื่องของการมีการเติมไม้พูดภาษาง่ายๆคือการเติมไม้ตามแต่ละจุดย่อนะครับ สมมุติว่าวันนี้ที่เราจะดูกันเนี่ยเป็น ก็คือหน้าจอเรารู้อยู่แล้วเป็นเทรนขาขึ้น เดี๋ยวนิวจะมาแนะนำนะครับว่าในรอบของการเป็นเทรนเนี่ยนะครับเราจะเติมไม้กันยังไง แล้วจุดเข้าเนี่ยจะดูจากไหนยังไงนะครับจะเน้นในเรื่องของกลยุทธ์ breakout นะครับแล้วก็ย่อ buy ตามเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันนี้ แล้วก็กับเครื่องมือ Stochastic นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยเริ่มมาที่หน้าจอนะครับ อันดับแรกเราจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วง sideway นะครับหรือว่าช่วงที่กราฟเนี่ยออกข้างแบบนี้นะครับในช่วงกราฟออกข้างเนี่ยกลยุทธ์ในการเล่น breakout หรือว่าเล่น follow trend เนี่ยจะยังไม่สามารถเล่นได้นะครับเนื่องจากยังไม่มีเรื่องของการ confirm กลยุทธ์หรือว่า setup เนาะแต่จุดที่เราจะเริ่มเข้าได้เลยก็คือจุดนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่กราฟเนี่ยเริ่มมีการ breakout นะครับตรงนี้เนาะจุดนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ากราฟเริ่มมีการ breakout เกิดขึ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมีการยืนนะครับตัวของ swing high ซ้ายมือ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่1นะครับที่เราจะสามารถเริ่มต้นในการเข้าออเดอร์ได้ จริงๆเนี่ยนะครับเราสามารถเข้าตอนที่กราฟเนี่ยนะครับ break out ได้เลยบางท่านใครเป็นสาย follow จะรู้ดีนะครับก็คืออาจจะตั้งเป็น buy stop ไว้นะครับหรืออาจจะรอให้กราฟเนี่ย confirm break out แนว high ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เข้านะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้นิวจะแนะนำก็คือรอ show back retest นะครับหรือว่าตอนที่กราฟ break out แล้วย่อนะครับแล้วเราจะเข้าออเดอร์กันนะครับก็คือ1นะครับจุดนี้จะเป็นจุดอ้างอิงที่1นะครับในการเข้าออเดอร์นะครับสมมติว่าเราเข้าตรงตั้งแต่ตรงนี้เลยเปลี่ยนแท่งใหม่นะครับปุ๊บนะครับแล้วก็วาง stop loss ใต้ตัวของ เข็มหรือว่าตัวของ swing low ตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เราเข้าตรงนี้นะครับระยะ stop loss จะอยู่ที่ 800 จุดนะครับอย่างที่นิวแนะนำนะครับ ถ้าใครอยากได้ออเดอร์ดี ให้ไปดู multi time frame ก็คือดู time frame ที่เล็กลงนะครับ อาจจะไปดู time frame 5 นาที 15 นาทีในการเข้าเพิ่มเติมได้นะครับ แต่เวลาเราดูการ confirm การยืนยันสัญญาณ คือการยืนยันตัวของแท่งเทียนเนี่ยอาจจะดู time frame 1ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าตรงนี้มันยืนได้จริงๆนะครับอ่ะตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็คือเปลี่ยนแท่งแล้วยืนได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเข้าออเดอร์นะครับ เสร็จแล้ว TP เนี่ยถ้าเป็นสาย run trend run ระยะนะครับ จริงๆเนี่ยเราจะไม่ใช้ TP นะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับ ใครเป็นสาย run trend run ระยะนะครับ หรือว่า let profit run ยาวๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่ตั้ง TP กันนะครับ แต่จะใช้เป็นเรื่องของ trailing stop ตามนะครับ หรือว่าการกันกำไรไปเรื่อยๆ นั่นเอง จนกว่าจะสิ้นสุดเทรนด์ นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการ run trend run ระยะนะครับ คือ 1 ถ้าเกิดเทรนด์เมื่อไหร่นะครับ มีโอกาสที่จะพอร์ตเติบโตได้หลายเท่ามาก ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์นี้จะเหมาะกับช่วงเป็นเทรนด์เท่านั้นนะครับ ห้ามมาเทรด sideway เด็ดขาด เรื่องของเงื่อนไขง่ายมากนะครับ 1 หา breakout ให้เจอนะครับ หรือว่าหาจุดเริ่มต้นของเทรนด์ให้เจอนะครับ2นะครับหาจังหวะที่กราฟย่อหรือ เริ่มมีการทำลายแนวรับแนวต้านไปแล้วนะครับในการ follow ตาม 3 นะครับจุดเข้าเนี่ยนะครับให้รอการยืนยัน confirm นะครับจากแนวรับแนวต้านที่เขาเบรกไปหรือว่าทำลายไปนะครับยกตัวอย่างเช่นยืนได้หรือว่าเด้งไม่ผ่านอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับอย่างตัวนี้นะครับตัวอย่างเนี่ยนะครับก็คือกราฟเนี่ยสามารถยืนแนวรับดังกล่าวแล้วก็เปลี่ยนแท่งมาเพื่อยืนไปต่อได้นะครับนิวจะเข้าตั้งแต่ตอนที่กราฟเริ่มเกิด price action บางท่านอาจจะเรียกว่าเป็น hammer อะไรเงี้ยในการเข้าออเดอร์เนาะก็อาจจะใช้ price action confirm เพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่านิวเข้าออเดอร์สมมติว่าตั้ง stop loss 800 นะครับแล้วตรงนี้เราจะ let profit run ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จุดเข้าที่1นะครับเราเข้าตรงนี้จะเห็นได้ว่า Sto จริงๆเนี่ยมันเริ่ม cross กันหรือว่าตัดกันเนี่ยในจุด oversold เนาะตั้งแต่ราคาเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแต่ใครที่อยากได้จุดเข้าแบบนี้ตั้งแต่ตรงนี้เลยให้ไปดูคลิปวิดีโอก็คือเรื่องของการใช้ RSI ในการดู bullish bearish divergence หรือการดู price pattern ในการเข้าออเดอร์นะครับถ้าวันนี้ใครที่เรียนในวันนี้เนี่ยต้องเข้าตอน break out เท่านั้นนะครับดังนี้จุดเข้าเราจะไม่ใช่ตรงนี้ใครอยากได้เข้าตรงนี้ไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับก็คือเรื่องของการใช้ RSI ถ้าเป็นเรื่องของการใช้ Sto กับ moving average เราจะมาเข้ากันตรงนี้ ก็คือตอนที่กราฟเริ่ม break out แล้วนะครับเป็นการ confirm ของสาย follow trend คือจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของเทรนแล้วนะครับดังนี้เราจะไหลตามโมเมนตัมหรือว่าไหลตามแรง จุดเข้าตรงนี้นะครับเราเข้าออเดอร์ไปนะครับกราฟไปต่อจะเห็นได้ว่ามีการย่อแล้วไปต่อเนี่ยนะครับจุดที่เริ่ม breakout แล้วก็ไปต่อเนี่ยเราจะเลื่อนนะครับตัวของ stop loss นะครับตรงนี้มาที่ตรงนี้แล้วนะครับเลื่อนมาตรงนี้แล้วนะครับเท่ากับว่า stop loss เราจะวางไว้ใต้ตรงนี้นะครับแต่นะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเลื่อนแบบนี้นะครับแล้วถ้ามันลงมาเนี่ยมันจะยังไงต่อ คือต้องบอกเลยว่าตรงนี้เราจะเลื่อนก็ต่อเมื่อนะครับกราฟเนี่ยต้องมีการ break out นะครับตัวของ high เดิมนะครับหรือว่าตรงนี้ถึงจะเลื่อนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ confirm ว่าตรงนี้ไปแน่นอน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเรามาตั้งก่อนเนี่ยอาจจะโดนสะบัดเสร็จแล้วก็ไปให้เราช้ำใจ แต่ถ้าทำแบบนี้รับรองไม่โดนแน่นอน แล้วจุดที่เราบวกมาเนี่ยเราเข้าจุดตรงนี้เนาะเสร็จแล้วเรามาตั้งตรงนี้เราจะบวกมาทั้งหมด 2,600 จุดแล้ว ไม่ใช่ว่าลงมาโดนหน้าทุนนะครับแล้วไม่บวกนะ อันนี้ต่อให้ราคาลงสมมติว่าเบรกมาปุ๊บแล้วดึงมากลับเนี่ยเราก็บวก 2,600 จุดนะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้กราฟลงมาเราก็บวกกำไรอยู่ดีอันนี้คือกราฟเบรกไปต่อ ก็จะเห็นว่ากราฟมีการขึ้นย่อขึ้นย่อเนี่ยแต่ยังไม่มีการสร้างฐานลงมา เราจะเลื่อน trailing stop เนี่ยนะครับตามก็ต่อเมื่อกราฟเนี่ยเริ่มมีการ break out ตัวของ swing high ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยถึงจะเริ่ม มีการ Trailing stop ตามนะครับก็คือเลื่อนจากตรงนี้มาที่ใต้ตรงนี้นั่นเองนะครับตอนที่กราฟเนี่ยเริ่มเบรกตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ย่อมา หรือว่าจะวางไว้สมมติว่าเบรกตรงนี้ละตรงช่วงนี้เบรกไปแล้ว break high ตรงนี้ไปนะครับเราจะวางไว้ใต้ตรงนี้ก็ได้ ก็คือวางไว้ใต้ฐาน อาจจะวางไว้ใต้ตรงนี้ก็ได้นะครับทุกท่าน ดังนั้นเนี่ยต่อให้ลงมานะครับแล้วมาชนเนี่ยเราก็บวกอยู่ที่ 5,000 5,400 จุด เราไม่ได้เข้าไม้เดียวแล้วก็ถือไม้เดียวแน่นอน การเล่นกลยุทธ์ trailing stop ตามไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับการที่เราจะให้พอร์ตเราเติบโตเป็นหลายเท่า 10 เท่า100เท่า ตาม lot size ที่ทุกท่านเข้าอ่ะก็ให้ใช้กลยุทธ์ในการเติมไม้เพิ่มเติม ทีนี้นะครับเราจะเติมไม้ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างที่บอกคือถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้น เราจะรอย่อมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้รูปแบบการเติมไม้ก็คือมาที่ 1 มาที่บริเวณแนวรับนะครับ แนวรับเราจะอ้างอิงยังไง วิธีการดูแนวรับของการใช้รูปแบบ trend follow เนี่ยเราจะดูจากตัวแนว1นะครับแนวที่เขา break out นะครับ2แนวที่เขาเนี่ยมีการสร้างตัวของแนวต้านเดิมไว้ก่อนหน้าแบบนี้ หรือว่าถ้า advanced หน่อยนะครับ ตรงนี้จะมีการทำในรูปแบบของ hidden bullish divergence หรือว่า momentum ยกนะครับ ก็คืออันนี้อาจจะลงรายละเอียดลึกให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ อย่างตัวนี้ momentum ยกนะครับ แต่กราฟเนี่ยทำ lower low นะครับ หรือว่า low ที่มันต่ำลงแบบนี้เราจะมาเข้าเพิ่มนะครับ ก็คือจังหวะแบบนี้นั่นเองสมมุติละกันนะครับว่าเราเข้าเพิ่มตรงจุดนี้ละกันสมมุติว่าเราแบบไม่ได้ดูเรื่องโมเมนตัมยกหรือ bullish bearish divergence เลย สมมติว่าตามแบบง่ายๆ สมมติว่าวันนี้นิวเป็นคนใหม่เลยนะครับ แล้วก็แบบทำตามกลยุทธ์นี้ง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็คือมาชนโซนแนวรับปุ๊บวาง stop loss วาง stop loss สมมติว่านิววางไว้ใต้ฐานตรงนี้แล้วกัน เผื่อๆไว้เลยนะครับปุ๊บอันนี้เป็นไม้ที่2นะสมมติว่าไม้ที่ 1 ยังไม่เลื่อน trailing stop มาไม้ที่1เนี่ยยังไม่เลื่อนมาจากเดิมวางไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะรอให้เขาเบรกก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยเลื่อนตามนะครับ เท่ากับว่าไม้ที่1เนี่ยยังอยู่ตรงนี้ อันนี้ย่อมาเราเติม เมื่อกราฟเริ่มมีการปรับตัวเด้งขึ้นนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็เริ่มมีการทำนะครับ high ที่มันสูงขึ้นกว่า swing high ก่อนหน้าเนี่ยเราจะเริ่มเลื่อนนะครับ stop loss เนี่ยเท่ากับว่าตรงนี้ไม่มีความเสี่ยงแล้ว จะไม่มีความเสี่ยงทั้งหมด 2 ไม้แล้วนะครับสมมติว่าเลื่อนมา 2 ไม้เนี่ยจุดเดียวกันเลยวาง trailing stop ตามแบบนี้เท่ากับว่า 2 ไม้นี้ไม่มีความเสี่ยงแล้วนะครับก็จะปรับตัวของ trailing stop เนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับเท่ากับว่าตรงนี้ไม่มีความเสี่ยง 2 ไม้แล้วราคาไปต่อนะครับก็คือเบรกตัวของ high เดิมตรงนี้ได้นะครับปุ๊บก็คือทำ high ที่มันสูงขึ้นกว่าก่อนหน้าได้เนี่ยเราจะเลื่อนทั้ง 2 ไม้เนี่ยไปต่อตรงนี้นะครับก็คือวางไว้ใต้ตัวของฐาน low เดิมวางไว้ใต้ฐาน low เดิมแบบนี้นะครับ คือเราจะถือ 2 ไม้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเข้าเพิ่มเนี่ยตอนที่กราฟเนี่ยเริ่มยืนตัวของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ Sto เนี่ยนะครับเข้าเขต oversold แบบนี้ได้นะครับ เช่นตรงนี้เราเข้า Sto oversold บวกแนวรับหรือว่าใคร advance หน่อยอาจจะได้จุดเข้าดีขึ้นนะครับ เข้าตอน Sto oversold เหมือนกันแต่ว่าเข้าตอน oversold ยก low อันนี้ก็คือเป็นการเติมไม้นะครับ เติม position ก็อาจจะได้ราคาดีขึ้น แต่ถ้าใครไม่ได้ดู advance อะไรขนาดนั้นเข้าแบบที่นิวบอกเนี่ยก็สามารถเข้าได้นะครับ แล้วก็วาง stop loss เผื่อๆนิดนึง อย่างน้อยต่อให้ลงมาเราก็มีกำไรอยู่ดีอ่ะแต่เนี่ยกราฟไปต่อนะครับ ถ้าตราบใดยังอยู่เทรนเดิมไม่ต้องกังวล กราฟจะไปต่อเรื่อยๆ จนกว่าจะเริ่มมีการทำลายโครงสร้างทำลายเทรนหรือว่าพูดง่ายคือเริ่มคือตัวของเส้นค่าเฉลี่ยเริ่มหักหัวลงแล้ว แต่อย่างตรงเนี้ยนะครับค่าเฉลี่ยออกข้างก็แสดงว่าพักตัวก่อนแล้วก็ไปต่อ แต่เนี่ยต่อให้ค่าเฉลี่ยออกข้างหรือเริ่มยกเนี่ยนะครับเราไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ก็ run ไปเรื่อยๆ อย่างตรงนี้สมมติว่านิวเติมอ่ะเติมอีกไม้หนึ่งเลยอ่ะสมมุติว่าเอาเติมอีกสักไม้นะครับเป็นไม้ที่3เนี่ยนะครับแล้วก็วาง stop loss นะครับเหนือตรงของกรอบแนวรับจากเดิมเป็นแนวต้านตรงนี้กลายเป็นแนวรับเนี่ยนะครับก็วางเหนือวางใต้นิดนึงนะครับปรากฏว่านิวมี 3 ไม้แล้วอ่ะพอกราฟทำลาย high นะครับก่อนหน้าปุ๊บก็เลื่อนมาด้วยกันแบบนี้อ่ะพอกราฟทำลายไปต่อเช่นแบบผ่าน high ตรงนี้นะครับต่อให้เป็นเข็มก็นับนะครับทุกท่านต่อให้เป็นเข็มก็นับนะครับก็คือกราฟเนี่ยนะครับถ้ายังยก low นะครับแล้วก็ทำ high แบบนี้ก็ยังถือว่ามีโอกาสที่ยังอยู่ในแนวโน้มเดิมแล้วก็ไปต่อนะครับเดี๋ยวก็จะเลื่อน trailing ตามมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่ามี 3 ไม้ละ3ไม้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าสมมติว่า 3 ไม้เนี่ยเราจะบวกเท่าไหร่อ่ะไม้แรกไม้ที่ 1 เราเข้าตรงนี้นะครับไม้นี้เราจะบวกทั้งหมด 11,000 จุดเริ่มเป็นหลักหมื่นจุดแล้วนะไม้ที่2นะครับที่เราเข้าตรงนี้เราจะบวกทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ4,700 จุด แล้วก็ไม้ที่3นะครับที่เราเพิ่งเข้ากันตรงนี้ไม้ที่ 3 เดิมทีเรามาเติมกันนะครับเพิ่งเลื่อน trailing มาก็บวกมา 700 จุดทั้งหมดถ้ารวมกันก็เกือบเกือบ 15,000 จุดแล้วนะครับประมาณ 55,000 จุดแล้วถ้ากราฟไปต่อเราเลื่อนมาเรื่อยๆ ตามเรื่อยๆ คือจะเห็นได้ว่าตาม swing low แต่เงื่อนไขในการตามไม่ใช่ว่าเราจะอยากเลื่อนก็เลื่อนนะครับ ทุกท่านต้องมีที่มาที่ไปแล้วก็มีเหตุผลนะครับเหตุผลของที่นิวบอกก็คือ ตรงนี้ถ้าดูตามหลักทฤษฎีดาวกราฟมีการยก low ไปเรื่อยๆนะครับโมเมนตัมยังยกอยู่นะครับแล้วก็ อันนี้สำคัญเลยก็คือมีการทำ higher high หรือว่า high สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ แสดงว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเมื่อกราฟทำลายนะครับตัวของ swing high ไปต่อ นิวก็จะเลื่อนตัวของ trailing stop เนี่ยนะครับตามมาเรื่อยๆ เช่นทำลายตรงนี้แล้วก็ไปต่ออีกนะครับแล้วก็กราฟทำลายไปต่ออีกนะครับสมมติว่านิวเลื่อนมาตรงนี้แล้วสมมติว่านิวถือแค่3ไม้พอ นะครับสมมติว่าถือแค่3ไม้พอถือ3ไม้นะครับ1 2อีกไม้หนึ่งนะครับ3ไม้ตามนะครับนี่3ไม้ตามมากราฟเนี่ยเบรกไปต่ออีกนะครับนิวก็จะเลื่อนไปอีกนะครับเช่นตรงนี้ swing high ตรงนี้นะครับมีการเบรกทำลายไปต่อนะครับปื๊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 บนิวก็จะเลื่อนตามเลื่อนตามไปเรื่อยๆเลื่อนตามไปเรื่อยๆผมว่าเลื่อนมาตรงนี้แล้วนะครับกราฟเบรกไปเรื่อยๆยังยืนค่าเฉลี่ย50วันเห็นไหมแสดงว่าแรงยังเยอะอยู่ในฝั่งขาขึ้นยังไม่หลุดเทรนยังยืนเส้นค่าเฉลี่ยได้อยู่แล้วก็ break high ไปอีก break high ไปอีกตรงนี้ยังยก low อยู่นะครับปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นี่ล่าสุดแล้วทั้ง3ไม้นะครับเลื่อนมาจุดเดียวกันให้หมดนะครับนี่เท่ากับว่าสมมติว่านิว ถือ 3 ไม้นี้ไม้ที่1นะครับจะบวกมาทั้งหมด 22,000 จุด ตัวเลขเริ่มเยอะแล้วนะครับ 22,000 จุด ตรงนี้นะครับไม้ที่2นะครับที่นิวเข้าตรงนี้นะตรงนี้จะบวกมาทั้งหมด 16,000 จุดนะครับแล้วก็ไม้ที่ 3 ที่เราเข้าตรงนี้กันไปจะบวกทั้งหมด 13,000 จุด จะเห็นว่าบวก 20,000 บวก 10,000 กว่าทั้งหมดเลย 3 ไม้นะครับสมมติว่าเราตั้งตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบเทรนแล้วหรือยังนะครับหรือว่าจะโดนทำลาย trailing stop ตรงนี้หรือเปล่านะครับปึ๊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 บเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าตัดตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาสรุปกันนะครับสำหรับการเข้าทั้งหมด 3 ไม้นะครับไม้ที่1นะครับเข้าตอนไหนฮะ1เข้าตอน breakout นะครับหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนนะครับเป็น early trend นะครับหรือว่าต้นของเทรนเลยถ้าเป็นภาษา Elliott Wave ก็คือตอนเริ่ม break break เกิด wave 1อะไรอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาพูดง่ายๆก็คือ break กรอบ sideway นะครับจำง่ายๆ break กรอบ sideway ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเทรน breakout เนาะ เข้าที่1นะครับจุดเข้าที่ 2 คือการเติมไม้นะครับการเติมไม้ก็คือรอจังหวะที่กราฟเนี่ยมีการย่อปรับฐานหรือว่า correction เราจะรอจังหวะที่เกิดบริเวณแนวรับบวกกับ Sto oversold จุดไม้ที่ 3 ที่เราเข้ากันก็คือกราฟยืนค่าเฉลี่ย ยืนเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้ แล้วก็ Sto เนี่ย oversold นะครับแล้วกราฟมีการยก low นะครับแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าโมเมนตัมยกนะครับทำ higher high สูงขึ้นแบบนี้นะครับยังยืนเส้นค่าเฉลี่ยได้ มีการ confirm หลายตัวแบบนี้นะครับถือว่า run ต่อไปเรื่อยๆ แบบที่นิวบอกแล้วก็ที่นิวให้ดูในหน้าจอนะครับ run จนกว่าจะโดนทำลายหรือว่าทำ low ที่มันต่ำกว่าก่อนหน้า แบบนี้ถือว่า run จนสุดเทรนด์จริงๆนะครับ อันนี้เรียกว่าไม่ได้ดูย้อนหลังเลยนะ สดๆ ให้ทุกท่านดูเลยนะ หน้างานจริงๆนะครับ ก็อันนี้เป็นการใช้ค่าเฉลี่ย 50 วันนะครับ กับ Stochastic Oscillator 933 คู่กับแนวรับแนวต้าน จะเห็นได้ว่ากลยุทธ์ในการใช้เนี่ยเทคนิคง่ายมากนะครับ มีค่าเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันนะครับ มี Sto 933 นะครับ แล้วก็มีแนวรับแนวต้านใช้แค่ 3 อย่าง ไม่เห็นต้องดูอะไรเพิ่มเติมเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยนะครับmake it simple นะครับ คือทำให้มันเรียบง่ายแต่มันทรงพลังนะครับ ดังนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่นิวได้ใช้มาก่อนหน้านะครับ ในช่วงที่มันเป็นเทรนด์นะครับ แล้วก็ run ระยะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ run จนสุด แต่ว่าเอาจริงเนี่ยนะครับก็ ไม่ค่อยได้ใช้ trailing stop เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันกินระยะนาน <laughs> แต่ถ้าใครชอบแบบแนวสไตล์นี้นะครับอันนิวจะให้ดูนะ ตอนที่มันชน trailing stop เนี่ยนะครับ จะถือออเดอร์ทั้งหมด 83 วันนะครับ นี่ให้ดูตัวเลข 83 วันกับ 20 ชั่วโมงนะครับถือออเดอร์เนี่ยตั้งแต่ไม้แรกเนี่ย 83 วัน ก็ตีไปสัก กี่เดือน ประมาณ 3 เดือนได้3 เดือนกว่า <laughs> สมมติว่าตีเดือนหนึ่งเรา นับเสาร์อาทิตย์ไม่นับเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เดือนหนึ่ง20 วันนะครับ ประมาณ4เดือนนะครับ ประมาณ 4 เดือนที่เราถือออเดอร์ 3-4 เดือนนะครับที่เราถือออเดอร์ แต่แลกกับระยะ 20,000 30,000 จุด ถือว่าคุ้มไหมนะครับ คุ้มนะ ถ้าใครเข้า1 lot size เป็นไงฮะ ไม้นี้บวกทั้งหมด 23,000 เหรียญนะครับไม้เดียวนะทุกท่านนะครับไม้เดียว1 standard lot เนี่ยถ้าเข้า1ล็อตนะครับจะบวก 23,000 เหรียญนะครับแล้วก็ไม้ถัดมาที่เราเข้าเติมไม้นะครับไม้นี้นะครับถ้าเข้า1 lot size จะบวก 16,000 เหรียญนะครับแล้วก็ไม้ที่ 3 ที่เติมตอนยืนเส้นค่าเฉลี่ยนะครับตรงนี้จะบวกทั้งหมด 13,000 เหรียญสมมุติว่ารวมกัน 3 ไม้นะครับเกิน 30,000 เหรียญแน่นอนนะครับเห็นไหมคือไม้เดียวเนี่ย เรียกว่ากำไรหลักล้านเลยแต่ก็ต้องแลกด้วยของ time หรือว่าเวลาเนาะนะครับก็อาจจะต้องอาศัยการอดทนนิดนึงนะครับต้องไม่ดูกราฟบ่อยนิวบอกเลยนะครับถ้าดูกราฟบ่อยจะอดทนไม่ได้นะครับแล้วก็อยากปิดออเดอร์ <laughs> เพราะว่าตัวเลขกำไรนี่มันโชว์แบบหวานเหลือเกินนะครับแบบบวกไม้ละหมื่นกว่าเหรียญหัวจะคำนวณตัวเลขมาแน่นอนว่าจะบวกทั้งหมด 300,000 500,000 ล้านบาทไทยแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ใครที่เทรดสไตล์แบบนี้ต้องมีวินัยนะครับมีความอดทนนะครับแล้วก็สามารถ ทนถือนะครับระยะแบบนี้ได้นะครับก็คือเน้นไม่ดูกราฟบ่อยนะครับหรือว่าเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วกันนะครับแบบนานๆดูกราฟทีนึงหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวอยู่จริงๆใครที่เป็น full time เนี่ยก็ทำได้นะครับแต่อาจจะต้องเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะอย่ามาเฝ้ากราฟไม่งั้นเนี่ยถือไม่ได้แน่นอนนะครับหรือว่าจะแบ่งพอร์ตไปเลยนะครับพอร์ตนี้ห้ามดูนะครับถือแล้วถือเลยจนกว่าจะโดน trailing stop ทั้งหมดหรือว่าจนกว่าจะจบเทรนด์แล้วค่อยมา run ตามเทรนด์ใหม่แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่น run trend นะครับหรือว่ากลยุทธ์ run trend นั่นเองนะครับใครที่เป็นสาย Let Profit Run นะครับอยากถือออเดอร์ได้เยอะๆแบบนี้เป็นระดับหมื่น 20,000 30,000 จุดแล้วก็อยากได้กำไรที่เป็นพอร์ตเติบโตเป็น 10 เท่า 20 เท่านะครับหรือแม้แต่จะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับก็สามารถใช้กลยุทธ์นี้ในการปั้นพอร์ตหรือว่า ในการทำให้พอร์ตของเราเติบโตได้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปวิดีโอก่อนๆหน้าด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มาอัปเดตความรู้กันนะครับใครชอบกลยุทธ์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ